นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดอุดรธานีหรือกชภ.จังหวัดอุดรธานีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม จังหวัดอุดรธานีประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม ครั้งครอบคลุมพื้นที่ สิบเก้า อำเภอ ยกเว้นอำเภอสร้างคอม ครั้งที่หนึ่งค่ะ อุทกภัย อิทธิพลจากร่องมรสุมจำนวน สอง อำเภอ อำเภอเมืองและอำเภอน้ำโสม พื้นที่แรกอำเภอเมืองอุดรธานี เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านสิ่งสาธารณประโยชน์ ครั้งที่สอง อุทกภัย อิทธิพลจากพายุตาลิม จำนวน หก อำเภอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมด้านพื้นที่การเกษตร ครั้งที่สาม อุทกภัย อิทธิพลจากร่องมรสุมจำนวน สิบเก้า อำเภอ ยกเว้นอำเภอสร้างคอม อำเภอหนองแสงเกิดเป็นพื้นที่แรก เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเสียหายทุกด้านเป็นบริเวณกว้างค่ะ สำหรับการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย รวม สิบแปด ตำบล หกสิบเจ็ด หมู่บ้าน เกษตรกร แปดร้อยหก ครัวเรือน โดยขออนุมัติให้การช่วยเหลือตามอำนาจคณะกรรมการ กชภ.จังหวัดอุดรธานี ที่เกษตรกร หกร้อยห้าสิบ ราย จำนวนเงิน เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์
การจัดหาและการควบคุมพัสดุแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีใช้จ่ายตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการจ่ายตามความจำเป็นประหยัดของทางการลงสองด้านนะครับ ด้านที่หนึ่งการ